สวัสดีทักทายครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับผู้ใดที่มักเลี่ยมพระนะครับ กันน้ำนะครับ เลี่ยมกับบ่าวกรนะพี่น้อง มาทางนี้กันเลยนะ กันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับเด้อ สำหรับงานเลี่ยมพระกันน้ำครับ นี่เป็นงานเลี่ยมพระกันน้ำ อันนี้เป็นงานเลี่ยมกันน้ำ เพิ่นเอามาเลี่ยมครับ แต่ว่าอันนี้เป็นกรอบสแตนเลสนะ กรอบสแตนเลสแบบว่า แบบใส่อันชุบแหมครับพี่น้อง แบบใส่ชุบทองนะ นี่นะครับนะ เป็นกรอบสแตนเลสแบบใส่ชุบทองนะครับ เพิ่นกะเอามาเลี่ยมเนาะ เพราะว่าอันเพิ่นบอกว่าพอใส่ไปแล้วครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะว่าหนึ่งทำไมวะติ งานพวกเนี้ย คันอยากให้กันน้ำหรือว่าอยากให้หลุดก็คือต้องเอามาเลี่ยมกันน้ำแหละครับ แต่ว่าคันจั่งซี้นะ เป็นตลับแบบนี้นะ มันก็หลุดบล็อก เพราะว่าอันนี้ก็คือใส่กรอบนะ ใส่กรอบแบบนี้ธรรมดาทั่วไปครับ แล้วก็เอายางรองจั่งซี้แหมนะครับ มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ นี่ อันนี้เพิ่นก็เอามาเลี่ยมกันน้ำครับ เป็นพระ อันนี้น่าจะเป็นพระสีวลีบ่ สีวลีพิมพ์สังกัจจายน์อุ้มบาตรนะ นี่ครับ เป็นพระสีวลีพิมพ์พระสังกัจจายน์นะ นี่ครับ สีวลีพิมพ์พระสังกัจจายน์พระอุ้มบาตรครับ โชคลาภมงคลนะ พระชุดนี้ก็ได้ นี่ครับ อันนี้ก็คือเอามาเลี่ยมกันน้ำครับ ใส่กรอบสแตนเลส ใส่กรอบเก่าเนี่ยแหละครับ แต่ว่าให้เฮ็ดเป็นกันน้ำ บ่เฮ็ดแบบเก่านะ เพิ่นบ่เฮ็ดแบบเก่าครับผมพี่น้อง นี่นะครับ ก็คือพระสีวลีนะครับเนาะ กับเหรียญ อย่างนี้ เหรียญเจ้าสัวพันล้านนะครับ นี่ อ้าว พระหาย อยู่นี่ครับ นี่ครับ สำหรับงานอันนี้นะ เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งว่าซั่น ลงยาชมพูนะ เห็นบ่ครับ นี่ก็เป็นพระสีวลีนะเนาะ เป็นพระสีวลีจกบาตรครับ อันนี้ก็ได้ งามนะพี่น้อง อันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะฮะ ลูกค้าอยู่ทางบ้านกลางใหญ่นะ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีเฮานะครับ ที่ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ เพิ่นบอกว่าติดตามมาจากเพจบ่าวกรนี่แหละครับ เห็นบ่าวกรประกาศว่าว่างงานแล้วเด้อครับ เฮ็ดข้าวเฮ็ดปลาแล้วเรียบร้อยนะ เพิ่นก็เลยเอามาให้เลี่ยมนำนะ ก็ฝากกอยมาให้กินด้วยนะฮะ หนึ่งถุงนะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำนะฮะเนาะ ขอบคุณครับ